ประมาณวันอาทิตย์ผมไลฟ์ชิลกายก็ไปสร้างพวกคีปง creeper ฟาร์มกันใช่ไหมซึ่งมันก็มีคอมเมนต์หนึ่งที่ก็น่าสนใจ พี่ครับลองมาสร้าง lava chicken ใน Survival หน่อยครับ ผมก็เลยจะมาทำกันในวันนี้ และต้องบอกว่าไอ้ร้าน lava chicken ที่ผมจะทำเนี่ยมันจะเป็นร้านที่เราสามารถใช้งานได้จริงครับนะครับซึ่งผมก็ได้ออกแบบคร่าวๆไว้แล้วล่ะพื้นที่อยู่ประมาณสิบแปดคูณสิบห้าบล็อกครับไม่ไม่ได้ใหญ่มาก คิดว่าคลิปนี้ก็น่าจะทำกันเสร็จอะนะส่วนอุปกรณ์ต้องเตรียมก็คือมีเทอราคอตตาที่ค่อนข้างเยอะ เออแล้วก็ลืมบอกไปอันนี้ผมไปใส่ shader มาด้วยนะครับ อันนี้นะ คือตอนนี้ก็เขาเรียกว่ามันอัปเดตแบบเต็มตัวแล้วไง กลับมาสวยงามเหมือนเดิม แล้วก็จากไลฟ์ก่อนผมก็ได้ทำฟาร์ม creeper ไปแล้วนะ อืมอย่างที่บอกไปซึ่งก็อยู่ตรงนู้นนะครับ ตอนนี้ผมก็แบบสามารถที่จะใช้ firework ได้แบบไม่จำกัด มาก่อนอื่นเนี่ยผมขอเตรียมอุปกรณ์แบบอันนี้ก่อน ก็เราต้องใช้ stone brick นะครับ เดี๋ยวผมต้องไปหา stone brick ก่อน นี่เป็นเป็นพื้นเฉยๆนะทำเป็นส่วนของพื้นครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยเตรียมไปทีละอย่าง เอ้ยไม่ต้องก็ได้นี่เรามีอันนี้นะ จากที่ผมทำฟาร์ม creeper ไปผมมีสิ่งนี้อยู่ครับในไลฟ์เนี่ยนี่ไง โอ้โห นี่ก็เยอะมาก นี่ไง โอเค ประมาณนี้น่าจะเพียงพอละนะครับ แล้วก็เดี๋ยวส่วนของพวก redstone redstone พวกที่แบบวงจรพวกนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ คือวงจรอ่ะก็ไม่ได้ไม่ได้ซับซ้อนมากก็เป็นวงจรง่ายๆนี่แหละ แล้วก็ไก่เนี่ยต้องเลือกเป็นไก่ธรรมดานะ ไอ้พวกไก่ brown egg ไก่ blue egg อันนี้ไม่ไม่ได้นะครับ มันไม่ตรงตามตามหนัง โอเค เดี๋ยวเราเตรียมโอ้แล้วก็มีไม้แมนโกรฟด้วยนะ ไม้แมนโกรฟเท่านี้อาจจะยังไม่พอต้องปลูกเพิ่มครับ เดี๋ยวผมก็ต้องปลูกแมนโกรฟเพิ่มเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ เราเตรียมส่วนที่มันสำคัญสำคัญเทอราคอตต้าครับ ผมจะใช้เทอราคอตต้าเยอะมากๆ เริ่มจากอันนี้เป็นส่วนพื้นครับ stone brick ประมาณนี้ไปก่อนนะเทอราคอตต้าผมหมดแล้วเหรอเทอราคอตต้าหมด เพราะฉะนั้นผมก็คงจะต้องไป ขุดมาใช่ไหม ใช่แหละป่ะงั้นเดี๋ยวเราไปแวะที่อันนี้ก่อนแล้วกันนะครับลบสองพันสาม สามพันหนึ่ง โอเคถึงแล้วครับ Badland ข้างหน้าตรงนี้ ซึ่งผมต้องใช้เทอราคอตต้าสีขาว สีส้มแล้วก็สีแดงครับ สีส้มผมไม่รู้ว่าต้องใช้เท่าไหร่นะ อาจจะขุดไปสักประมาณประมาณสีละห้า stack แล้วกันอืมประมาณสีละห้า stack สีขาวห้า stack สีส้มห้า stack ส่วนสีแดงนี่เราไม่ต้องเอาเยอะเอาประมาณ stack stack เดียวก็น่าจะพอละอ่ะอันนี้ก็เป็นเทอราคอตต้าสีส้ม ซึ่งประมาณนี้ผมว่าเพียงพอละน่าจะใช้เหลือๆคือทำส่วนของหลังคานะครับแล้วก็เดี๋ยวต่อไปเป็นสีขาวเนาะสีขาวก็เอาสักประมาณห้า stack เหมือนเดิม ก็ทำในส่วนของกำแพงครับ คือมันใช้ไม่เยอะเลยนะ แบบว่าเป็นเป็นสิ่งปลูกสร้างเล็กๆ คือเราก็มีโปสเตอร์หนังแล้วไง ให้มันแบบเออ อย่างน้อยก็ให้มันมีอันนี้ด้วยไง คือผมก็ได้ลองไปแบบลองไป search ดูใน YouTube นะ ว่าแบบมีใครเคยทำไว้ไหม ซึ่งส่วนมากเนี่ยเป็นฝรั่งเขาทำครับ แต่ว่าคนไทยผมยังไม่ไม่เห็นใครทำนะ หรือจริงๆอาจจะมีคนทำแล้ว แต่ผมมองไม่เห็น ก็เลยอยากลองมาทำดูโอ้ย ไม่มีจ็อกกี้นะนี่นะ ไม่มีจ็อกกี้ ไม่มีจ็อกกี้ โอเคผมว่าประมาณนี้ได้เพียงพอละอ่าแล้วก็เดี๋ยวขุดเทอราคอตตาธรรมดาไปด้วยแล้วกันนะครับอันนี้อันนี้คือเผื่อนะอันนี้ขุดเทอราคอตตาธรรมดาไปเผื่อเอาไว้ในกรณีที่อาจจะขาดโอเคประมาณนี้ละกันนะฮะและเนี่ยคือบล็อกที่เราต้องใช้เทอราคอตตาประมาณนี้กับสีแดงใช้กระจกด้วยอ่ะผมขุดทรายด้วยแล้วกันไหนๆเราก็มาถึงนี้นะ เดี๋ยวผมขุดทรายเอ้ยแต่ว่าเรามีกระจกที่เหลือคือคือก่อนหน้านี้ผมทำฟาร์ม creeper ไงแล้วมันมีกระจกที่เหลืออยู่แต่ก็ไหนๆเรามาถึงนี้แล้วนะผมก็ขอขุดไปเลยสักหน่อยนึงสักประมาณไม่เยอะสอง stack พอ โอเคประมาณนี้สอง stack พอละไปกลับ กลับบ้านเดี๋ยว lava chicken ผมกะว่าจะทำสักประมาณทำด้านหลังบ้านเพราะว่าข้างหลังบ้านมันโล่งนะคือแบบอยากกินไก่ก็แบบแวะไปหลังบ้านไปกดเอามาโอเคถึงแล้วครับโอเคผมจะทำสักประมาณตรงนี้นะ ประมาณเออไม่ไม่ตรงนี้ตรงตรงนี้ตรงนี้นี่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 ผมจะทำประมาณตรงนี้เออเนี่ยเนาะน่าจะดีน่าจะดีเดี๋ยวผมจะให้มันหันมาทางนู้นแล้วกันนะโอเคแต่เดี๋ยวต้องเคลียร์พื้นที่ด้วยนะคอนกรีตแดงขาวคอนกรีตแดงขาวโอ้นี่ไง white concrete ยังเหลืออยู่เป็น stack เลยเว้ยปลูกไป โอเคอ่ะมันโอ้เรากินอันเดิมไปเลยเดี๋ยวผมก็ต้องทำขวานใหม่แล้วแหละคือแมนโกเป็นต้นไม้ที่เรียกว่าตัดยากมากคือต้นมันไม่เหมือนคนอื่นอ่ะมันแบบรากมันยาวยาวอ่ะผมปลูกตรงนี้ไว้ อย่างนี้แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวมันโตค่อยมาตัดแล้วก็ต้องใช้ stone จำนวนมากครับก็คือจะเอาไว้ปิดอ่าด้านโซนด้านหลังนะเพราะว่าร้าน lava chicken อ่ะมันมันต้องมีวงจรซึ่งเราก็ต้องเอาผมจะทำเป็นเหมือนหอคอยไว้ข้างหลังอืมเอาไว้ปกปิดวงจรอะไรอย่างงี้โอเคแล้วก็คือตรงนี้ที่มันโล่งไม่ใช่อะไรนะผม ผมมาขุดอันนี้ไม่ถือว่าหลังไมค์นะเพราะว่าไลฟ์ให้ดูนะครับถ้าอยากรู้ว่าผมมาทำตอนไหนก็ลองไปดูไลฟ์ย้อนหลังได้หรือว่าไม่ต้องดูก็ได้แล้วก็เชื่อคำพูดผมในคลิปนี้ โอเคประมาณนี้ก็เดี๋ยวคงต้องเคลียร์พื้นที่ก่อนตรงนี้เคลียร์ให้เรียบไปเลยเนาะ ก็เรียบร้อยสำหรับการเคลียร์พื้นที่ประมาณนี้ก็พื้นที่ก็ไม่ได้กว้างมากนะใหญ่กว่าตรงบานนั้นนิดนึงนะแต่คือจริงๆมันก็ใหญ่แค่แค่แบบตรงตรงทางเดินแหละอันนี้คือเป็นทางเดินคือจริงๆอ่ะมันขนาดมันเท่าแค่นี้ครับแค่นี้แหละไอ้ตรงหญ้าตรงเนี้ยตอนแรกผมกะว่าจะทำแบบให้มันหันหน้าไปทางนู้นใช่ไหมแต่คิดไปคิดมาผมว่าหันหน้ามาทางนี้ดีกว่าเออมันดูแบบอันนี้กว่าสมมติเราออกบ้านมาใช่ไหมสมมติออกบ้านมาปุ๊บเนี่ยให้มันไก่มันหันทางนู้นนะนะแล้วก็อย่างหนึ่งคือพระอาทิตย์มาทางนี้ใช่ไหมตะวันออกทางนี้ปุ๊บถ้าผมหันไปทางนู้นเนี่ยมันจะมืดเดี๋ยวขอเริ่มจากเสาก่อนแล้วกันสอง สามโบ๊ะโบ๊ะอันนี้คือเสาหนึ่ง สอง สามโบ๊ะโบ๊ะแบบนี้อ่ะอันนี้คือหน้าร้านนะครับแล้วก็ใช้เป็นแพลง แบบนี้ โบะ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 นี่นี่สามสี่ห้าหกโบะโบะแล้วก็ตรงนี้เสาอยู่ตรงนี้ อันนี้คือเหลื่อมกันนิดนึงนะ มันจะเหลื่อมๆนิดนึง ตรงนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ เออ ต้องเป็นแบบนี้ คือต้องบอกว่าในในหนังอ่ะ ไอร้าน Lava Chicken อ่ะ คือมันบล็อกมันไม่ได้ตรงเป๊ะนะ คือด้านบนคือแบบเป็นเลขคี่ แต่ด้านล่างเป็นเลขคู่อะไรเงี้ย มันมันเลยแบบอาจจะดูเหลื่อมๆนิดนึง ก็ต้องทำแบบนี้แหละนะครับ ไม่ใช่แบบบล็อกเป๊ะๆในเรื่องอ่ะ อ่ะ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ปึ๊บปึ๊บ ตามเรื่องเลยเนี่ย คือแบบโค้งแบบนี้แล้วก็ปึ๊บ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 มาตรงนี้นะ ก็จะเป็นเลขตรงแบบซื้อแล้วก็อ้อมเสาแล้วก็ไปตรงนู้นใช่ไหมเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวตรงด้านหลังตรงนี้ใช้เป็น stone ครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยววางปึ๊บแบบนี้ อ่ะ แบบปิดไปเลยนะ นี่ทุบออกก่อน เดี๋ยวตรงนี้อาจจะเป็นประตูนะ เอาไว้ทางเข้าแบบแก้ไขวงจรอะไรต่างๆ ตรงนี้ นี่ก็คือโซนหลังร้านครับ อืม ประมาณนี้ สองสามสี่ห้าหก เป็นพื้น ยับ เราทำวงจรก่อนไหม หรือว่าทำอันนี้ก่อน อันนี้ผมวางพื้นที่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ เรื่องวงจร เอ้ย ตรงนี้ผมรู้สึกว่าจะทำผิดว่ะ มันเหลื่อมแบบนี้ อืม มันเป็นแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นแบบนี้ ปึ๊บ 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 ตรงนี้ก็เป็นกำแพงปิดไปเลย ด้วยเทอราคอตตาสีขาว แล้วก็นี่ หน้าร้าน แล้วก็ตรงนี้จะใช้เป็น dispenser ด้วย ใช่ เพราะว่าในในเรื่องอ่ะมันมันมีไอ้ dispenser ที่แบบร่วงลงมา แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้มันเป็นเหมือนไอ้นี่ มาลงน้ำก่อน แบบนี้ โอเค สีขาว โบโบโบบาบาบาเบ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 ตอนนี้คือยังดูไม่ออกว่ามันคืออะไรวะเนี่ย what the hell is that ใช่ไหม แต่เราจะต้องทำแบบนี้ฮะ อันนี้โบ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 แบบนี้ฮะ แล้วก็มีด้านข้างด้วย แบบนี้ เออ เริ่มมองเป็นอันเนี้ยนะ เริ่มเป็นลาวาเอ lava chicken shop ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นที่สังหาร เออ จริงๆมันมีกระจกยาวถึงข้างล่างเลยนะ แต่ผมลองนะครับ มันมันไม่ได้ เพราะว่าเอ่อข้างล่างมันจะเป็น hopper ไง แล้วคือถ้าผมเปิดโล่งเลยมันจะเห็น hopper มันไม่สวยนะ ก็ปิดไปเลยแล้วกัน แบบให้มันเหมือนเหมือนในหนังอะนะ เออ แล้วก็เดี๋ยวผมต้องทำกระจก ซึ่งจะเป็นกระจกเอ่อสีเทานะครับ ผมใช้เป็นกระจกสีเทา เนื่องจากว่ากระจกสีขาวมันใสเกินไป แล้วก็รับ gray ปุ๊บ โอเค สี่สิบ ประมาณนี้น่าจะพอละ แล้วก็ด้านบนตรงนี้ต้องทำวงจรนิดนึงนะ ตรงนี้ก็จะต้องเป็นใช้เป็น dispenser หนึ่งบล็อกตรงนี้ปุ๊บ เพื่อที่ว่ามันจะได้ไก่ร่วงมาตรงนี้โบ๊ะ จริงๆก็อยากจะทำให้มันเป็นอัตโนมัติแบบว่าพอกดสวิตช์สับซึบตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ให้มันร่วงลงมาตรงนี้เลยแต่ว่าแบบมันมันไม่ได้อะมันมันวงจรมันใหญ่อะถ้าจะทำแบบนั้นนะนะเราก็ใช้วิธีแบบนี้แล้วกันง่ายๆกดปุ่มแล้วก็ให้มันมานะครับแล้วก็ตรงนี้ที่ทำห่างเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องทำให้วงจรมาตรงนี้ตรงบล็อกนี้แล้วก็เดี๋ยวจะมี power rail ตึ๊บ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 มาตรงนี้นะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวเราปิดไปเลย โบะบะแบบนี้ ก็ตรงนี้ก็เหมือนกันโบะแบบนี้ เออแล้วก็จริงๆอ่ะ จริงๆคือในเรื่องคือมันใช้เป็น iron trapdoor นะ ไอตรงที่แบบเออที่ที่ไก่มันลงมามันใช้เป็น iron trapdoor นะครับ แต่ว่าผมก็ลองละ มันมันไม่ได้ เพราะว่าไก่มันตัวสูงแค่หนึ่งบล็อก แล้วพอเราใช้ iron trapdoor อะลาวามันมาไม่ถึง เออลาวามันไม่โดนไก่ครับ ก็เลยต้องใช้เป็น slab แทนนะนะ คือคือก็อยากทำให้เหมือนที่สุดที่จะทำได้แหละ แต่ถ้าเกิดว่าทำเพื่อความสวยงามเฉยๆนี่ผมก็จะทำตามตามในหนังแหละ แต่คือผมก็อยากให้มันทำงานได้ด้วยไง ต้องใช้รางรถไฟครับโบะตรงนี้ โอเค ประมาณนี้พอละทำ power rail ตรงนี้ปะแล้วก็ต้องใช้ไอ้นี่ redstone repeater คือ craft ไว้เยอะมากเพราะว่าก่อนหน้านี้ทำฟาร์ม creeper แล้วไม่ได้ใช้ไง โอเค แล้วก็ใช้ redstone torch ครับ ตรงนี้ก็อย่างนี้ แล้วก็โบะแบบนี้แบบนี้ โอเค พอกดปุ่มใช่ไหมตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะร่วงลงมาแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้ที่เป็นแบบนี้เพราะว่าเพื่อให้มันพลังงานพลังงานมาสู่เจ้านี้นะปึ๊บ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 แล้วก็จะลงไปตรงนี้นะครับ นี่นี่อ่า power rail โป๊ะโป๊ะโป๊ะตรงนี้ก็เป็นโป๊ะโป๊ะโอเค ผมทำระบบระบบเก็บอันนี้ก่อนก็ได้เนาะจะได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวข้างหลังนี้ค่อยว่ากัน ซึ่งก็ตรงนี้จะเป็นแบบนี้เป็นที่เก็บเป็น hopper สองอันตรงนี้ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้นะครับโป๊ะโป๊ะแบบนี้ ตรงนี้เป็นบล็อก redstone หนึ่งบล็อก แล้วก็ตรงนี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนพื้นหรอกก็แบบนี้อ่าแล้วก็เป็น rail ปกติ โอเค แล้วก็ส่วนนี้ก็เปลี่ยนด้านล่างตรงนี้เป็น redstone block จริงๆจะใช้เป็นแบบจะใช้เป็น lever ก็ได้นะ จะใช้ lever แบบเพื่อความประหยัด redstone ก็ได้นะครับ แล้วก็โอเค ตรงนี้ระบบเอ่อนี่เราก็น่าจะเสร็จละปึ๊บแบบนี้แล้วก็เป็น minecart with hopper นะ นี่ แล้วก็ลองดูซิปึ๊บทำงานไหมโอเค ถือว่าใช้ได้ก็คือแบบไปกลับแบบนี้นะ ก็ระบบเก็บก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ฝนตกแล้วด้วยตอนนี้ อันนี้สมมุติว่าแบบมีของข้างในนะ แบบสมมติเป็นอันนี้แล้วกัน อ่ะบล็อกอันนี้ปุ๊บมาก็เก็บไป แล้วก็มาโผล่ข้างหน้าตรงนี้ เอาเอาผิด เดี๋ยว ตรงนี้ลืมไปว่าต้องมี hopper ด้วย เออ ต้องแบบนี้ โอเค อ่ะ แบบนี้แบบนี้แบบนี้ เป็นประมาณนี้ใช่ไหมแล้วมันก็จะมา เออ นี่ไง แล้วกดปุ่มโป๊ะ แล้วมันก็จะออกมาให้เรา แล้วก็ตรงนี้ก็ใช้เป็น slab หินนะครับ คือจริงๆก็อยากใช้เป็น iron trapdoor แต่ว่าไก่ไม่ตายครับ ไก่มันแบบไม่หัวไม่ถึงอะหัวไม่ถึงลาวา แล้วก็นี้เราก็ปิดไปเลยเนาะ ปิดแบบนี้ไปเลยใช้เป็นบล็อกเต็มนะ แล้วก็แปะไปตรงไหนวะนี่ ตรงหินตรงนี้ โอเค แล้วก็จริงๆอ่ะ คือจริงๆในหนังอ่ะ มันจะเป็นหินใช่ไหม ดันหินมาแล้วก็ดึงหินออกแล้วก็ลาวาไหลใช่ไหม แต่คือเพื่อจะมาทำงานนะ ผมไม่สามารถใช้เป็นหินได้ครับ ต้องใช้เป็น กระจกแทน ตรงนี้ไม่สามารถใช้เป็นหินเหมือนในหนังได้ เพราะว่าเวลาไก่มันเกิดตรงนี้ใช่ไหม มันก็จะแบบมันเป็นตัวเด็กอยู่ แต่พอมันโตปุ๊บเนี่ยหัวมันก็จะชนไอ้นี้ชนหินข้างบนนี้ตายครับ ก็เลยต้องใช้เป็นกระจกแทน เพราะว่ากระจกเนี่ยมันไม่สามารถติดติดหัวตายได้ โอ้ what's up อะไรก็ไม่รู้ขาย โอเค แล้วก็ด้านบนตรงนี้ก็ใช้วิธีการอุดหลังคาไปเลยนะครับ ด้วยไม้แมนโกรฟอันนี้แหละ ปิดไป ปัก lantern ตรงนี้และตรงนี้ แล้วก็ในส่วนตรงนี้เนี่ย ก็เดี๋ยวทำวงจรเลยเนาะสำหรับตรงนี้นะครับไข่ที่มันจะมาตรงนี้ได้เนี่ย ผมจะไม่ใช้ไข่ที่มาจากด้านบนนะ คือด้านบนตรงเนี้ยจะเป็นไก่เอาไว้โชว์เฉย แล้วก็ส่วนไข่ด้านหลังอ่ะจะเป็นจะมีไก่อีกอีกจุดหนึ่งปึ๊บแบบนี้ นี่ก็โบ๊ะ อันนี้ก็โบ๊ะ ตรงนี้เป็น redstone torch รวมถึงตรงนี้ก็เป็น redstone torch อีกอันหนึ่ง แล้วก็ repeater ปักไปตรงนี้แบบนี้นะครับ ก็คือส่งไฟมาปุ๊บตรงนี้ใช่ไหมเข้าบล็อกนี้ปุ๊บแล้วก็มาตรงนี้ อีกบล็อกคือตรงนี้ เพื่อให้ redstone มันลงมาด้านล่างได้ ตรงนี้มีไฟฟ้าปุ๊บลงมาปุ๊บมานี่โบะอืมคือเป็นวงจรที่แบบง่ายๆเลยอ่ะนี่ก็นี่เป็น redstone torch ตรงนี้หนึ่ง redstone torch ตรงนี้อีกหนึ่งเนี่ยมันดับนะ แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งครับ ตรงนี้วางปุ๊บ ให้มันชี้มาด้านนี้ ให้หน้าออกมาแบบนี้ แล้วก็ปุ๊บแบบนี้ ก็จะเสียงดังๆหน่อยตรงนี้ แบบแตกแตกแตกอืมแต่ก็ทำไงได้นะครับ คือเป็นวงจรที่ง่ายๆนะ คือไม่อยากทำใหญ่เพราะว่าถ้าทำวงจรใหญ่เกินมันจะโอ้นูนออกมาเยอะเกินอ่ะไม่ใช่มันนูนเยอะ นี่เป็น redstone โบะแบบนี้ โอเคแบบนี้ อ่ะ ก็ประมาณนี้วงจรคือดูรกๆหน่อย ทดสอบว่ามัน โอ้ย มันเป็นคนขายซะแล้ว เดี๋ยวผมต้องลองเอารีเวอร์มีไหมรีเวอร์อ้ามีอันเดียวพอดี อันหนึ่งปึ๊บ แล้วก็โป๊ะ เออ นี่ไง พอสับสวิตช์ปุ๊บ อ่า piston ก็หยุด ไอ้นั่นก็หยุดนะครับ แล้วก็ลาวาก็ไหล แล้วก็เผาวูบแล้วก็ไหลขึ้นมาบนนี้ แล้วก็กดปุ๊บ ไก่ลงมาแบะ แบบนี้ ก็น่าจะเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ต่อไปเนี่ย ก็เป็นส่วนของไข่ที่จะต้องมาตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ต่อมาด้านข้างตรงนี้ แล้วก็โบะ โบะ โบะ โอเค มันก็จะไหลมาลงตรงนี้ ทดสอบดูซิว่ามาไหม โอเค มา โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่อยู่ของไก่ แล้วก็เดี๋ยวเอา carpet มาใส่ด้วย เดี๋ยวมันลงไปในรู โบะเข้าไป แล้วก็โบะ โอเค ตัวนี้ก็เป็นแบบนี้ แบบนี้ โอ้โอ้โหนึกว่าหนังผี มาทำไมเนี่ย เฮ้ย หืม ฟัก โอเค คือตรงนี้ก็ต้องทน โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว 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 โอเค คือ โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวต้อง อ่ะ โอเค ต้องปิดมันนี่ก่อนว่ะ โอ้โห คือมันไหม้ไฟได้ตรงนี้ แต่แบบนี้คงจะไม่เป็นไรละ น่าจะโอเคแล้วละ อันนี้ก็สูงประมาณเท่าไหร่เอ่ยเจ็ดบล็อกมั้ง อ่ะแล้วก็เอาไก่มากันครับ ซึ่งก็ต้องเป็นไก่ธรรมดาด้วยนะ ถ้าให้ตรงตามตามในหนัง ก็เดี๋ยวเราลากไก่ปกติ มา โอ้นี่ไงหนึ่งตัวมา โอ้นี่ไงตัวหนึ่งโอเคมา เอาเป็นบล็อกไม้ก็ได้ ขึ้นมา แล้วก็ลงไปซะ เออ นี่แหละ ซึ่งเดี๋ยวผมต้องไปหาไก่มาเพิ่มว่ะ เฮ้ย แล้วก็อันนี้มายังอ๋อนี่ไง แสดงว่าการขนขนส่ง ยังดีอยู่ ไปหาไก่แถวๆนี้กันครับ เรามีไก่ prop กับไก่ด้านหลัง ผมต้องหาไก่อีกสองตัวเพื่อเป็นไก่ prop ครับ เหมือนจำได้แถวนี้มีนะ เหมือนเคยเห็นอยู่แล้วผมฆ่าไปแล้ววะ เพราะว่าไอตอนก่อนๆนะผมแบบว่า โอ้นี่ไง โอ้โห เจอละ อ่ะงั้นเดี๋ยวผมเอาแค่นี้ก่อนก็ได้ ก็แม่ก็แม่ เออ นั่นแหละ เออ แค่เนี้ยสมพันธ์ไก่โบ๊ะบะ หรือจริงๆผมต่อให้มันไปด้านหลังแบบอันนี้ก็ได้นะ ผมว่า hopper ต่อมาตรงนี้ดีกว่า โอเค ต้องย้ายไก่ก่อนนะครับ มาขึ้นมาตรงนี้ก็ได้ เอาก่อนจ้ะ โอเค อยู่แถวนี้นะ เดินเล่นก่อนนะ อ่ะ เดินเล่นก่อน เพราะว่า โอ้สับอยู่แบบนี้วะเนี่ย ทุบตรงนี้ ทุบตรงนี้ เพื่อที่ว่าตรงนี้ผมจะได้ปิดแบบอุดแบบนี้ไป แล้วก็แบบนี้ แล้วก็ นี่ แล้วก็นี่ โอเค เออ ตรงนี้จะได้แบบไม่เห็น hopper นะ ให้มันเป็นแบบสม่ำเสมอตรงนี้ แต่คือจริงๆผมก็แอบขัดใจตรงนี้นิดนึงนะ แต่มันก็ทำอะไรไม่ได้เนาะ มันก็ได้แค่นี้แหละ มาไอไก่มา ในเวลากลับเข้าจุดเดิมลงไป เออ นั่นแหละ ก็แค่เนี้ย โบ๊ะลงไปแบบนี้ ลงไป อาชึบ เออ นี่แหละ เรียบร้อย แล้วก็ตรงนี้เราปิดไว้ก่อน เดี๋ยวถ้าได้ไข่มาจะได้เอามาปานะครับ โอเค ต่อไปคือส่วนของหลังคา ซึ่งส่วนของหลังคาน่าจะง่ายละ เริ่มจากนี่ mangrove stair อาบะ อาโบะ นี่ และก็นี่ โอเค เรียบร้อยครับ หลังคาก็ใช้เป็นไอ้นี่เทอราคอตตาสีส้ม ตรงนี้ก็จริงๆอุดไปเลยก็ได้เนาะ ใช้เป็นบล็อกนี่แหละ แล้วก็ตรงนี้ก็แบบนี้ ปึ๊บ นี่ ตรงนี้ ตรงนี้ โอเค เป็นลักษณะนี้ นะ อืม ลักษณะนี้ slab ตรงนี้เพื่อปิดวงจร อ่าฮะ แล้วก็แบบนี้ โอเค โป๊ะ โอเค หลังคาแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ ต่อเชื่อมกัน แล้วตัวนี้ก็ปักเป็นท็อตก็ได้นะ เออ ปักท็อตไป เออ ปักตรงกลางนี่แม่งเลย อือหืออ่ะ ผมปักท็อตตรงนี้แล้วกันนะ คือเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามีไก่ปุ๊บเนี่ย มันก็น่าจะบดบังท็อตตรงนี้ละ ไม่ต้องห่วงเนี่ย ถ้ามองจากด้านล่างก็ไม่เห็นละท็อต แล้วก็ใช้เป็นบล็อกอันนี้ Gray Stand Glass แล้วก็วางไป พอหรือเปล่า ไม่พอ ซึ่งก็เออนี่ไงเริ่มมองออกแล้วนะ เริ่มมองออกแล้วนะครับ โอเค แล้วก็เออตรงนี้ต้องมีบล็อก เดี๋ยวด้านบนตรงนี้ผมคงต้องทำเพื่อที่ว่าจะได้เอาไก่ลงไป ก็ว่าปลาไข่ตรงเนี้ย อืมแบบลงไปแล้วก็สับสวิตช์ลงปุ๊บปุ๊บ ก็จะเผาโอ้นี่ไง <laughs> ไม้ทดสอบเลยเว้ยโอเค อ่ะเนี่ย อ่ะปิดก็ได้แล้วก็ถ้ามันโตปุ๊บมันก็จะหัวโดนลาวาครับแต่นี้ก็ยังนี่ก่อนเดี๋ยวก็รอมันโตนะนี่นะถ้ามันโตปุ๊บหัวโดนลาวาปุ๊บมันก็จะมาตรงนี้ละเออแล้วก็เดี๋ยวผมต้องทำด้านบนอีกใช่ไหม เดี๋ยวเราก็ขึ้นไปทำไก่รูปปั้นไก่ด้านบนครับ ต้องใช้เป็นคอนกรีตสีเหลืองคอนกรีตเหลือง อืมใช้ประมาณหกบล็อกทำนี่โบะเพื่อที่จะทำเป็น ขาไก่อันนี้ผมว่าน่าจะเพียงพอแหละคอนกรีตเท่านี้ก็ทำการทำแบบนี้ โบะแล้วก็น้ำ ปล่อยไปเลยแบบนี้แล้วก็ขุดรัวๆลงไป กิมิซีดเหยียบก็เอามาโปะบะแล้วก็บะแล้วก็โบะโอเคโอเคปัญหาเกิดแล้วปะมันไม่ยอมดูดงั้นผมคงต้องทุบอันนี้ออกก่อนแล้วก็นี่ออกก่อนต้องวงจรต้องออกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยไปใส่ครับทำรูปปั้นไก่ตรงนี้ก็สามบล็อก เป็นขามันสามบล็อกแบบนี้และก็มี นี่ เป็นขาของมันตรงนี้ก็โป๊ะโป๊ะโป๊ะ นี่ก็ปักไฟไว้ด้วยเดี๋ยวมันมีอะไรเกิดเป็นปีก แบบนี้ตึบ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 ไม่พอแฮะตอนแรกนึกว่าจะพอแล้วไว้คอนกรีตอีกประมาณนี่พอละ คือก็ทำเผื่อแหละเออแล้ว รู้สึกว่าจะไม่พอว่ะไอ้นี่ yellow concrete ต้องใช้อีกบล็อกหนึ่ง โอเค โอเคเป็นอันนี้ก่อนแล้วก็ปาก แล้วก็ตาเออแล้วก็นี่ โอเคแบบนี้ อ่ะเรียบร้อยละ เออประมาณนี้ครับไก่แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวตกแต่งภายในครับซึ่งตกแต่งด้านในนี่ก็ไม่เยอะนะ smoker ตรงนี้อันหนึ่งนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแคมป์ไฟคือในเรื่องมันใช้เป็นอกองไม้ผมดูแล้วว่าที่มันเหมือนสุดก็น่าจะเป็นแคมป์ไฟอ่ะก็วางตรงนี้โอเคแล้วก็ เออตรงนี้แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเป็น banner banner โอ้โหแล้วคือมีน้อยมากเลยเนี่ยอ่าเป็นครึ่งแดงด้านบนครึ่งบนอยู่ไหนนี่ โอเคอันนี้ก็แปะตรงนี้ หนึ่งแล้วก็ตรงนี้ก็แปะ ตรงนี้แล้วก็จะมีขาวแดงตรงนี้คือจริงๆอ่ะไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นรูปไก่แล้วตรงนี้ก็เป็นรูปขาไก่แต่คือผมทำไม่เป็นอ่ะก็ทำเหมือนสุดเท่าเนี้ยคือขาดแคลนสีแดงมากอ่ะมาเก็บแถวๆเนี้ยก็โป๊ะโป๊ะ ล่างสีแดงปุ๊บแบบนี้โอเคแล้วก็ต้องเอาต้องทำ pot ทำกระถางด้วยเผาไปก่อนโอเคแปะตรงนี้ โอเคโอเคแล้วไก่ตรงนี้เรียบร้อยยังเนี่ยเอายางแล้วเนี่ยยังตัวเล็กเหมือนเดิมเข้ามาอีกแล้ว ซึ่งผมต้องขออนุญาตนะ พร้อมครับ <laughs> มาทุกครั้งก็เจอแบบนี้นะหรือว่าจริงๆเราทำรูปภาพก็ได้นะลองไหมโอเคมาเดี๋ยวผมผมอุดด้านหลังเลยดีกว่าอุดด้านหลังไปเลยอะผมไม่รู้ว่าสองฟองนี่มันจะให้กำเนิดไก่หรือเปล่าจงเกิดมาไก่ไก่พอบโอ้มาแล้วขออีกไม่ไม่มาวะนี่แล้วก็เดี๋ยวถ้าเรามีไก่เยอะมันก็จะดูแบบเออเนี่ยนะต้องมีไก่เยอะกว่านี้นะเป็นไก่โชว์นะไก่จริงอยู่ข้างหลังนู่นโอเคแล้วก็เดี๋ยวต่อไปผมต้องเอา villager เข้ามาข้างในนี้ใช่ไหมมาทำเป็น flower pot แล้วก็ต้องการเป็นดอกสีน้ำเงิน ไม่มีดอกสีน้ำเงินโอเคงั้นต้องไปเอามาตรงนู้นบินอีกแล้วดอกสีน้ำเงินครับหนึ่งดอกไปละ ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ผมต้องพา villager มาโอ้โหจากตรงนู้นเลยอ่ะผมว่าใช้เรือน่าน่าจะใช้เรือน่าจะ work ที่สุดโอเคแล้วก็นี่ผมทำมาใช่ไหมเวอร์ชันใหม่มันมีมันมีรูปภาพอัปเดตมาไม่ใช่รูปนี้ โอ้นี่ไงรูปภาพใหม่ๆโอ้ไม่เคยเห็นมาก่อน โอ้โอ้เฮ้ยรูปใหม่มันเยอะเหมือนกันนะ แต่ผมต้องการรูปสี่รูปสองคูณสองครับ มันมีรูปอ๋อเนี่ย <laughs> รูป villager เนี่ย <laughs> มันก็ไม่ตรงคอนเซปต์อีกเอ้ยมันมันร้านแล้วมันร้านนี่เออก็เป็นรูปซ้ำๆเดิมๆแล้วนี่ โอเคมีแล้วเอาเอาแบบนี้แหละแบบเดิมนะใช้แบบเนี้ย ตรงตามในหนังที่สุด เออแล้วก็ตรงนี้ผมจะเปลี่ยนพื้นเป็น carpet ใช่ไหมมีแกะนี่ไงแกะแดงเพียบเลยเนี่ยมาคือย้อมไว้ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวต้องมีการทำแบบ แบบนิดนึงอันนี้คือการทำให้แบบว่า villager ไม่ออกมาจากร้านตรงนี้ตรงนี้ก็ทำการ แบบนี้นะเป็นการป้องกันไม่ให้ villager มันออกไปได้คือมันก็จะคิดว่าแบบเอ้ยตรงนี้มันมีเบอร์รี่ว่ะไม่ออกดีกว่าอะไรเงี้ยกลัวเหยียบก็คือโอ้นี่ไง เรียบร้อยแล้วนะน่าจะโดนไฟเผาละแล้วก็โอ้นี่ไง แล้วก็โบะ แน่แล้วก็ได้แล้วครับอันนี้ก็คือ lava chicken แต่คืออันนี้ก็มันเป็นตัวทดลองนะมันก็คือเนี่ย กินโชว์ เป็นแบบนี้การทำงานของมัน นะแต่คือยังยังไม่ทำงานแบบเต็มร้อยนะอันนี้อันนี้ก็ปิดตรงนี้ไป อืมเรียบร้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอา villager มาใส่ตรงนี้นะแล้วก็น่าจะเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วที่เหลือก็เอ้ยตกข้างหลังตรงนี้ไม่ได้นี่เลยผมต้องปิดข้างหลังตรงนี้ว่ะ เอาจริงไก่แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วเนี่ยตอนนี้ก็ปิดไปครับ คือฟาร์มนี้มันคงไม่มีจิ้งจอกแบบกระโดดมาขย่ำหรอกใช่ไหมคือถ้ามันกระโดดข้ามอันนี้ได้นี่คือมึงโปละไอ้จิ้งจอกแล้วแถวนี้เป็น taiga ด้วยไง โอเคนี่ก็ปิดตรงนี้ไป อันนี้คือผม adapt มาจากในหนังเลยนะคือในหนังอ่ะด้านหลังมันเหมือนมีอะไรแบบเนี้ยคล้ายๆประมาณเนี้ยผมก็เลยลองทำแบบนี้ดูเรียบร้อยด้านหลังเรียบร้อยแล้วนะประมาณนี้ สองสามโอเคสองตัวแล้ว แล้วก็มาผมไม่ได้เวลาละ เวลาที่เราจะทำการพาวิลเลเจอร์ระยะห่างคือหนึ่งปีแสง ขอหนึ่งตัวขอหนึ่งคนครับ จะเรียกตัวซะละก็เนี่ยผมก็ให้มันลงตามแม่น้ำดีกว่าเนาะเฮ้ยผมว่าได้อยู่นะ เนี่ยเรามีแม่น้ำครับ เอ้ยลุง มีอาชีพมีงานทำหรือยัง ว่างๆใช่ไหมอ่าไปเลยครับ โอเค ได้อยู่ครับ ได้อยู่ได้อยู่ เนี่ยเราก็พาลง นี่ดีนะเราทำบ้านริมน้ำเนี่ย เออ จะได้แบบมือเนี่ย เพื่อให้เขาสามารถมานี้ได้ ให้เขาเห็นบล็อกตรงนี้ ทำแบบนี้ โอเค ก็โอเค ก็ไม่ได้ยากนะ เออ ก็ดีที่หมู่บ้านมันใกล้แค่นี้ แล้วลุงก็จะทำงานเป็น butcher butcher ไปลุง ไหนลุง เออ นั่นแหละ โอเค เยี่ยมมากลุง และทีนี้ลุงเขาก็อยู่ตรงนี้ตลอดไปครับ เพราะว่าตรงนี้มีเบอร์รี่เนี่ยเห็นไหม ลุงเขาไม่กล้าเดินมานะ เพราะว่ามีเบอร์รี่อยู่ข้างใต้นะ กลัวโดนหนามทิ่ม โอเค เรียบร้อยแล้วครับ เรามีพ่อค้าประจำ lava chicken แล้ว แล้วก็ต่อไปก็นี่แหละ ต่อไปก็คือฟาร์มไก่ให้แบบเยอะที่สุดที่ทำได้ มาไอไก่หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค มาอีกตัวหนึ่งแล้วครับ อุ้ย อุ้ย โอ้โห สี่ตัว ก็ได้ไวๆหน่อยไงเนาะ ก็สบายหน่อยออกมาที่สี่ตัวก็ง่ายเลยทีนี้ คือตอนนี้ก็จริงๆก็เสร็จแล้ว แต่ว่าเพื่อจะให้มันดูดีเราก็ต้องทำให้ไก่ด้านบนมันเยอะๆหน่อยใช่ไหมเออเราก็ต้องทำให้ไก่ด้านบนเนี้ยมันมีเยอะๆ แล้วจริงๆผมก็แลกของคุณลุงเขาได้ สวัสดีลุงโอเคขอบคุณครับ มาเดี๋ยวผมขอไปเคลียร์ของแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ ตอนนี้ของแบบเต็มตัวรกมาก เดี๋ยวเคลียร์พวกนี้ก่อน มาเคลียร์เรียบร้อยครับ ตอนนี้โอ้โหเนี่ยโล่งขึ้นเยอะแปดเก้าสิบสิบเอ็ดโอ้โหโอ้โหสิบเอ็ดฟองมาตัวเดียว โอเค ตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ตรงนี้โอเคน้ำมือตอกตอกตอกแบบนี้นะครับโอ้นี่ไงมาละมาละโอเคเดี๋ยวผมรอไก่ตัวนี้โตนะโอเครอไปก่อนครับมาเดี๋ยวกลับมาตอนที่ไก่ตัวนี้โตแล้วนะครับ มาก็หลังจากรอมาเป็นเวลากว่าเกือบชั่วโมงได้คือโคตรนานกว่าจะโตนะโตแล้วครับตรงนี้ก็มันพูดอะไรนะ
You ever wonder what happens when you mix hot lava and chicken?
พูดอะไรนะ Hot Lava Chicken
And you're about to find out.
Let's find out. โอ้โอ โอ้โอ อืมและ ทาดา นี่มาละ เรียบร้อยนะครับ lava chicken ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ แล้วก็ระหว่างรอก่อนอันนี้ก็มีเจ้าไก่ก็มาเพิ่มเรื่อยๆไงเพราะว่าผมตั้งให้มันอัตโนมัติตรงนี้ไว้แบบปลาเรื่อยๆอย่างนี้โอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับ lava chicken ถือว่าใช้ได้นะครับทำงานได้เป็นปกติโอเคแล้วก็ด้านบนตรงนี้นะผมก็ได้ไปฟาร์มไก่มาเพิ่มแล้วนะครับก็ไก่ประมาณนี้พอเนาะ ก็แบบเอาแบบพอประมาณไม่ต้องให้มันเยอะเกินเดี๋ยวมันจะ lag โอเคชอบเลยก็แล้ว subscribe ด้วยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันเราก็มา lava chicken ฮาลาลาวาจะจะ chicken.